ใช่ไหมกูคนหนักกว่า
ตัวเล็กแต่ก็จี๊ด
ใช่ไหมกูคนหนักกว่า
ตัวเล็กแต่ก็จี๊ด เธอเผ็ดจนต้องซีด ตัวเล็กแต่ก็จี๊ด เทคแคร์วันละนิด ปะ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 แค่เธอ
ยินดีที่ได้แฟนฉันไปครองมงลงประดับดอกไม้สีทองพร้อมรางวัลและเป็นของเลือเด่นสายสะพาย
ชอบเธออย่างแรงแต่ว่าแฟนเธอมีแค่ปิดรอยยิ้มแต่ต้องเบรกถ่ายบัตรอยากเป็นแฟน
มาฮอดโรงเรียนไป
ที่มันเร็วค่ะ
ไอ้เขียนว่ามาบ่ฮอด
มาบ่ฮอดจริงใดมาฮอด
เอาก็ได้เขียนได้เขียนว่ามาบ่ฮอด
มาฮอด
มาฮอดยัง
ฮอดแล้วค่ะ
ฮอดยัง
บอกคุณแม่ได้เลยว่ามาฮอดแล้วค่ะ
ฮอดแล้วค่ะไหนบอกคุณแม่ด้วย
ฮอดแล้วค่ะแม่
ไม่ใช่ว่าพี่จะลืมก็กดไปเบอร์นั้นมั้งแต่มาลืมแต่เธอก็ยังไม่รับและเธอยังลบหายตื่นนอนก็อยากโทรไปนะครับแต่เธอไม่เรียน
หัวใจฉันที่กำลังสั่นเป็นเพราะกาแฟ หรือเป็นเพราะแพ้ให้คนน่ารักอย่างแกฟ้า เวลาที่ยิ้มตาสาราอีจิ้มลิ้มจริงๆนะโปรดหยุดน่ารักฉันไม่อยากจะหลงรักแก